นำออกบอกเหบนอกนันได้กบแล้วพี่น้องอลีนี่ได้กบแล้วมีนเนี่ยเนี่บอกกบนนกบบนี่กบเิมานนมงนี่พี่น้องได้แล้วเอาเอาจนได้ไม่ได้บอกกอน่ยมึงมือนเลย หักงูนะคุดเนก่ยนาจิตต์อนำวัวเด้อน้ำโมแฮปีก็พอเลเทคนิคการคุดกบขั้นโบมีดัำไม่มเแี่ย้าแย่ลงไปขั้นโบเฮตหนาวข้าบริากาศุดเลยออกมาแล้วตัวนึงยังตัวนึงข้มาลตัวนเห็นแต่ตามันก็ขึ้นมาแล้วนี้ คบกับกระจนปุ๊บขึ้นมาตึงขาเป็นบ่ไม่ใช่ต่ว่าไงหนึ่งคุกก่เนาะเป็นน้ำแต่ว่าเป็นวัชที่กินดำอะไรเนี่ย แกงกบใส่เห็ดบดพี่น้องเห็ดบดนะสีใส่ตู๋วไว้พี่น้องไปตลาดยังเห็นปีนี้เห็ดบดนอกลายไปแม่กินแกงมังกรร้อนมุ้งด้วยจังวันนี้กระปุกินขผาเพีรพี่น้องมาเด้อมาเด้อเซ่างไม้ลูกเด้อสบายดีพี่น้องไม่อนี้ออกท่องไห้ท่องนาขุดกบขุดเขียดน้ำกันพี่น้อง มงกบมันสิมีน้ำเลยพี่น้องน้ำเหนียวมันเพราะว่ามุกบอยู่มันี่สุ่มตลอดแต่อันนี้มันมีน้ำสิพี่ความเลือดมันแทรกเหมือนกันแทรกไหมเลือดแทรกจะคุดลราเหมือนกันพี่น้องไมีน้ำหากจะคุดร้องไปโอ้มันเกลี่ยมีน้ำเยอะ

มันมีอยู่ครบมาเคียมคือพี่น้อเอฟซีเลนยลนยลันยนย่นนั่นเยอะเลิกเกิู เลือกหน่วงปัญหาปัญหาแข็งดินแข็งกระปูแอะกระปูกระปูกระปูหนีบมือเด้อหนีบข้างกระปูหน่อยพี่น้องตัวแม่มันเลยกระปูหากบยากไยพี่น้องมาต้องสลับเรื่องเขาจะพาฟังให้เขาเลือกหากบยากไยมาให้เขาเลือกตัวอยู่เอาะก็เตือนแต่ จับไปเลยเป็นเมาเจอจจะเอเองตักวกระดัมือก่นสีน่งูควบมือตัวหนึ่งเดียวตับหน่อย่างนี้นจะอเาอากรไดัแล้วไม่เอาสี่ี่โอ้ยอะไรนักเตะมา่อน,น เยจับซยบริกามงหาเลยจ๊จ๊จ๊เจอนลงนเก่าไม่มาฉันอยากจกเอาเองปอนลงนเก่าก็คนที่ชอีจอเลยบมีดังงบจอดกจริงโคมันยังงูกอยู่เลมือเดอยโน้ยที่จะหาิงล ม,มือคายมาละมือคลายคือบไม่คูน่นะนาะนี fine, right ่เขาออกแล้วยังมีจกอยู่ไปไปไปเลขแหงมานสองปีลกนกอหลี่น้องบอกกอบผุดกบพาไปปัดคุณมหอยเรียเมาคุดกบสลัดกระเลยอนำลังเขาไปชวดชวนเรียนนะเก่าสิบเก่าจุดเก่าเวเซียนกันมีน้ำ กบมันนอนแล้วมันเหี่ยวเฉียวบวญยำหนาวมาเหี่ยบอมันบ่เหี่ยวหรอคุณคือซีโนอ้าคือหลืแค่นี้แหละว่ามันสอนซ้ำผัวเอาเด้อร้ยเด้อชัวรแล้วผัวใจคุดแต่ผัวเมื่อยนะคะผู้หญิงคุดมันเมื่อยพี่น้องเด้โทุบร้อยเด้อเอหยีิบลอย นนทนึงิมหัอ้ถามลายเ่มันเป็นถามมันมีก๊กเลยขันแย่เบนีมีหนามเลยเขาขุดอยู่อ๋อคือหลายทางครับเหมือนเหมือูพญานาคแต่กาะกระปตะปูสามันเด้สิดามแกงกะปูมีอยกบุกเอามันคือเป็นอะไรจกเส้ออีก พี่กบย่างเยเขาเออถาม่าบันว่ามีกบเอาึ้นเป็นอันนี้เดี๋ยวมึงาเลยคุดเทิงเหล่ามีอย่างเยอะโอมีหัดกบ ไอเแต่ก,กระปูว่าพี่น้องกบแล้วเขาใส่เวทใส่ตุ่มเอาเบิดประจํามันคือภูขอเข<อ>าหูเก <laughs> ิดเชื่อปั่นเตาหูมีเชยเอากระปูนี่ก็เอากระปูตัวแมียบอกถ้าเกิดกระปูตัวแม่กบซีอยู่นะมันออกไปรเด็นหูมีเชืู่เลยหูอัดเลยกันหูอัดแบบมี <laughs> น้ำออกบ่อน้ำเหนียวกนน้ำออกบ่อกน้นได้กบแล้วพี่น้องอาลีนี่ได้กบแล้วมีหนามเด็ดเนี่ยบอกน้ำกบหนามโกบอ่นี่กบเคลื่อนมานะมันนี่พี่น้องได้แล้วเอาเอาจนได้ฮะได้ลีได้เน้นนี่มันมีหนามเด็ดในทองแม่น้ำ เอาเก๊ไก่หาข้าวบนด้แหนพี่น้องเขาขคดรหลดบนชนน้ำมูอหูยังเกี่ยงเยู่บ่เกี่ยงมันเป็นหูหูอัดเลยตหน่อยมาเสีของคะะเอาเ็ลูกกเมีเยาแดดไล่คบไล่คุบไล่่จะร้อยมันจะหนีไล่น้องปลาด้วย่ะเด็ดแล้วอืหยงามดบดิประกาศจะคูบอ่

เาียๆใครพี่น้องโอ้ยเียบ่ร่สีมารุดกุลับทางเฮกุลับทางนี่หนามันลลายเนี่ยนำข้างมาจากน้ำหมกหัวเด้อน้ำหมกแฮปปี้กุดอย่างเดียวบอกก่อนมันใจจะเสปดสิบเกาเกกนี่

ไม่ขอไม่ขอเปาอลีเด่นนวยนึงเออเอาไม่มาขอเชิญเอาเออส่ของส่ของละวอว้ามด้วยค่ะนีลำต่อควายลีมันกระบงเนงาะหักเป็นและเห็นแบบองบังเอิญเห็นอยู่หูน่ะยังไม่หอน ตื่นด้วยมนุษย์เสียงบุลุมบลุลอุ่มหัวอเคื่องนี้แต่ว่าบลุบกนันด้ยม่แงใดแต่กบบญิงแง่ไงงะี่พี่กอมาถามพ่พี่อนอ,นม,อ,น,มอ,อนมาบาักให้ยังบันเห็นยังบัน ซูบเจ็กมือเองเองทีละเออหลฟ้าพักมือเสื้อหูเสื้อมันมงเนี่ยล้มาดูบลงเป็นอันหากใหม่ที่มันอู่เสยเชิญพนป่นี่ยใส่ขุดไปนงย่มมันมีขุดห้องบอมันอ่อน

Mình, Mình bình nằm khẳng Chẳng quá, chụp một cân Mày nhẹ nhẹ vào ừ, con มาถึกแล้วถึกแห้งล้วรุนลึกแห้งบผิดอกของหน้าวะบอกคเนี่ย่าเอาต่อใเนี่เอาเงินใหมเนี่ยจำคุดนูลทำได้กระปูกริจีกินทเดีย เลือกออกมาม่นงนี้บอกว่าเช่นเงียอยู่ก่เดินไปห่างันบ้างไปลงตรงนี้มม่จะลงตัวลุ้นระทึกบาก็คุดไปเลยเทุกคนแค่นีกบหลายตัว้น่ด้หลายตัวเลยหวนีคุดไปทั่ววัด มีแต่หักใหม่แล้วแม่ต่อมันเพ็นห็ดหัวได้กระปูนแต่น้ำลอนไหมเอจ้าวันเขาหักใหม่เจ้าเบอกว่ากัเขาอย่ามาหักใหม่เป็นโกลนแค่พอเห็นชับอันใหม่ให้ติมเถอะเห็นหอดไปปั่นอันิบเห็นละใหม่เด่นเลยเสียบใหม่ละ นำดูอนนี่บอกก็มีอ่งะบอกนะว่าเอาตัวซ้ว <c ười> มันแรนขึ้นแล้วบอกกบจบเกใหนมีอย่างว่ามันจะม่เงี้ยางนำหือกันเดี๋ยวมันขึ้นเทิงอละเขยนตัวบดได้มะ่ร้ พูดตยลงเออแหลนกินเทิงเสือ,อนเนาะออกมาแล้วตัวหนึ่งย,ยังตัวหนึ่งขมิ้ตัวแดเออกแบแปลนกันมาเทิงนีเ้เ <laughs> ดคขึ้นมาลูกขึ้นมา <laughs> เห็นแต่ตามันก็ขึ <laughs> ้นมาแล้วนี่ <โ>ครบกับกระปูจนปบขึ้นมาตึงขาม <eleven. S 2> ันบ่ตัวไงหนึ่งคุกก่ขา่เนาะมันคือแหล่นกระเทึงทักระปูทั้งกบเนาะไม่เห็นตาทะเลเป็นแหล่นขึ้นมาก็เป็นคนที่แบบว่าคุณมาหนีละทถอแบบคิดว่ามันจีบูมี่ยังละเมื่อเลยกับพี่แต่ว่าเา เออบอกก็ขาดเทิงเสเนาะมันแหล่นขึ้นมาเทิงมันหยานะนี้บลุมบลุมตนีผุปรมป่นจิคุดงานก่อสร้างม่เด้จิตวดตัวหนนี่กระปูตัวแม่ชีอยู่กับกบแอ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 บเออตัวใหญ่อิเอาใหญ่แห้งทีกระปูขาฟบลเก็บวดจองชมมันคุดจ้องหู้อะไหนึ่งกะปูตัวแม่น้ำชีอยู่คุดนี่นะคุดบกระปูคุดนี่นะคุดกกบออสุดาอะไร มานมานัมนมันมันได้ใส่ของไว้ด้วยแม่ลูกพ่อเป็นไงพ่อวันนี้เนาะจะเต็มของกบสองตัวยำมืเห็ดกินแล้ววันนี้เจียงพนะ่ <c oughs> อพี่น้องต้องพ่อเมียได้คนละตัวคุได้มานำกับคได้แบกนพ่อกันกระปูไหล่ตัวอยู่ดอกนะแม่กระปูไหล่ตัวกินลำกันพี่เก่าแหละอืย <c oughs> <c oughs> làm chung bên ngoài. Nó rất ngon, rất ngon, rất ngon. Nó rất ngon, rất

กินยิงเลยกินกินแล้แบบนี้เนี yeah, ่น yes. ี่มาพอยน่อยหนึ่งเน้ยเหยมาอยกินออมันก็ลังอยู่ในแับดับเสียงขีดอะไรเมืพกอะได้กินไหไม่ได้แต่ยังไม่อยู่ในกวนเหลือกแต่ก่อนเราไปห้าวข้นร้ายกวนี้เาะเลือกจะถูไห่เงเยร ขีบึ้นมาเล็กขีบใหญ่ตรงมือนิ่งก่อยากจกเอาได้แม่กินแก้วเ้าบ่อยจกให้ยันมือไม่ยันหน่อยแด่นเนาะคันคระลุนมันดังจะแสดงว่ามีอีกครื่องมันเตรียมสองอันลงไประดังคระลุนสองอันได้ช่องไว้เลยเตรียมเคาะกันเลยยุ่งก็หลายแต่น้ำกุนเบิดแล้วพี่น้อง หะฮอยเนี่ยตัวโยกแขวนนั้นกเปิดแค่ัรซับเงีงยมันผมจะาล้องลืมหมดเนี่ยเมนูแกงกบใสเ็ดบดพม่น้องอนนีบดพรอมมันมีครบหมนลนะฮะสุดกบมาได้กินหอมกบใสเ็ดบดแล้วมื้อนี้ จะวิ่งมาติด <Pokémon> ก <bullying> ีเ <afterward> ส <feeding> <ver goal aya> ็กระโูกะนรมาให้เห็นบนนาซื้อใช้ตู้ไว้พี่น้องไปตลาดยังเห็นปีนี้เห็ดบุนอกราย ตอนใหญ่ก็กินได้ถ้ามันนั่นกระแดงนะตั้งต้นน้อยๆน้อยจนแบบช่วยสิบบาทมือก็ฟ้องคนสิตกะักคือเค็มบายแม่กินแก้วมันก็ลดมือจับวันนี้สุขลาทุกคนชิมมึงดูข่าวมันเค็มพกนางตู่แกกุ๊บกิ่งก๊อก ใส่เห็ดบดซิมับดูใส่กระปู้าหารยมแหลกแบบนี้แหละแซ่บร้ากบแต่แซ่บเี่เนาะแซ่บกอยยังเดียวเลยแล้วมไกกับกอกปลยกอยกกับซียำยำนี่ยมะกอกลายมะกอกตำมะฮงใส่มะกอกบดกุกันมันหวานนะ้าเอากินหนำกันใส่มะกอกเป็นยากันปเท้าโอ้นมาแซ่บแซ่บอย่าแซ่บแต่มันหอมมะกอก ยังไงละให้เป er ็นตักแกงกบพี่น้องแกงกุบแกงกุบแกงกุบให้ยังลอยต่อเสนเลยปอกปอกแฝกเมนี่ส่องส่องบ่อกรุ่นกินข่าห่อเทืยนเลยอล้องบอกเป็นเดืนเดือนนี้ชิแท้หมด อตอนนี้มันยังอยู่ในอันดับหนึ่งอยู่ <c oughs> ขันห้ามากนะุะ๊ดนะกินพี่น้องโมเมนต์ยังดอกขันเจ็ดหน่อยครบเนย่นย,ยปนกับปูตักแล้วด้วยเดีิกินข่าวด้วยดิใส่บหมดเลยใส่หมดเลย ห้ามานเลยส้าวาากินบ้าลูกกระิลินก็บ้าหารไหลยิมเนจะเห็นหน้าน่ากเขาเมงวันเนี่ยบดได้เอิก็มาขอนใช่อ้าสีมเสยมากินกินเขากินแม่แม่เออเดินแมวกินเขา คือเแฟนนะกินข่าวเพนพี่น้องกินยูเฮือนเหมือนนี้นะอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มากินข่าวอยู่ในชนึ่งขึ้นกับตามอ่านตามโอกาสขึ้นข้าได้นักกินดีกับมากพี่น้องอันนี้จะซื้อกันในวันเดือนก็มาทั้งหมดกินข่าวเพนพี่น้องมาเด้อมาเด้อซ้อมไม่ลูกกัเด้อ กินก่อนจะอิ่มก่อนกินก่อนเบิร์ดก่อนนะพี่น้องเนาะตกแต่ตกมาแตกไปบ่ายเขาก็พักรักรำหงเลยค่ะไม่แม้จะแบบไปกินแบบสไตล์เขายกโดนๆมากินทีหนึ่งพี่น้องมาวันอาทิตย์หนึ่งก็นข้าวเด้นนักกินแสบมากคู่มือก็ได้หวยต้มไก่ต้มไก่ขาเป็ดลาบเป็ด แบบคือสอนงานเกี่ยวเขาไงบรราชาเกี vos, ่ยวเขา่อยากเลยบ่อยากแล้วมันบ่เมื่อยบริเวณเดียวกันเลยตัวพ้นกระปูกระยูทองขันหาบริเวณเดียวกแกน่วแต่บางท่นกินนด้างเสวยาเหงายานิดเมือนอยู่ม่นาเลย่ไากินปลาที่น้องพี่พอก็คือไเ้าปลาไว้แม่นองหมือนอาเชมากินคนหนึงเรียกคนหนึงกินเลี้ยงเขาที่ดุดันมากเขาที่ดุดันา

พอดีแสบดีกินข่าวบ่ายโมงเนี่ยน่ากินก็แแ่บกินกับกินตอนย่วย